สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็ปล่อยต่องวดที่ได้เกินไว้ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น ตำลาวย่าน้อยตำลาวสอสวนยาง ตำลาวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์หรือว่า พ่อลาดพร้าวครับผมไปเบิ่งตัวเด่นตัวชนกันครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องมีเวลาอยู่ สองมื้อครับผม วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ มื้อนี้ก็มีพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นำครับผม อ่ารอรับชมกันเด้อครับผมครับมื้อนี้จะ อ่าพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปวัดหายโศกครับผมวัดหายโศกอำเภอหนองหานครับพี่น้องเนาะครับ อ่า ก้อนหนานั่นครับผมก็มาเชียไปก้อนเหล็กใหญ่ออกได้อครับผมครับไปลวงได้หนึ่งหาสี่ครับ แล้วครับ รู้สึกว่าขึ้นนั่นหรือว่าหมูต่อมาครับผมเหล็กตำล่าออกหาหนึ่งหนึ่งหาครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ มาเข่าเหล็กใหญ่อีกครับผมครับเอาจังคอยรอรับชมกันเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะไป กราบไปไหว้น้ำกันครับคลิปนี้ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องห้าสำนักปล่อยต่องวด ครับ เช่นเคยครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวสอสวนยางครับงวดว่างหันเข้าสองครับพี่น้องเนาะเข้าสอง
ขอเบิ่งก่อนหมู่ได้บ่
เอามาลุ้นกัน งวดนี้ ศูนย์หนึ่งสาม น้ำเชี่ยฝัน <laughs> ฝันมีศูนย์ดิ
ฝันอยู่โรงรถก็ยังว่าบอกกับพ่อน้องพี่มื้อเช้าแม่ค่ะท่านผู้ชมว่า
มีใคร
อันพ่อน้องพี่ข่อยฝันอีกแล้วเด้อฝันว่าไข่ไก่ไข่เป็ดเต็มโรงรถอยู่รถนี่ บัดนี้อยู่รถบัดนี้แค่ว่าไปไข่ใต้ท้องรถพร้อมจักอีหยังทั้งขี้เป็ดขี้ไก่เต็มอยู่แม่ค่ะท่านผู้ชม บัดเลขมันมี ศูนย์สามพร้อมแม่นบ่รถ
แม่น ทะเบียนรถสามแปด
บัดนี้ อัน เออ
ศูนย์เจ็ด
บันชนกับรถนั่นแม่เฒ่า
ไปตรงกับทะเบียนรถอีก
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่อีกเนาะ
มันตรงกับบ้านเลขที่ซั่นเด้ นี่นี่ป้ายทะเบียนรถเห็นบ่นี่
สามแปดศูนย์เจ็ด
ไก่ก็มาจิกเอ็นจิกขาน้ำเสียดิบัดนี้น้ำเสียก็ศูนย์หลายค่ะท่านผู้ชมก็บ่ได้เอาไข่ไก่เพิ่นดอกมันมีแต่ไข่ เต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชมโอ้
เอา ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์สาม
ย่าน้อยครับพี่น้องเนาะหมดบางหันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเบิ่งยาหน่อยกับอันซอส่วนยางส้นกันบ่เฒ่า
หนึ่งกับสอง
วินบ่ได้ตัวนี้
บ่
อืม
งวดนี้บ่ชนเด้
ยาหน่อย
ย่าน้อยห้าหกเจ็ดครับผมห้าหกเจ็ด
สอส่วนอย่าง งวดนี้บ่ชน คันแม่นใส่ทะเบียนรถเฮาคือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามมาแล้วเจ็ดสามบาทนี้
แม่น ถึงเวลาแล้วบ่
เจ็ดสาม
ว่าหันว่าสิมาแล้วก็ ค่าใจอยู่ก็เลยเอามาสามแปดก่อน
สามเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม สามเจ็ดกับ
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์เจ็ด เนาะ
แม่น
นี่ เอฟ ซี สิเบิ่งออกบ่ล่ะ ตามเลยค่ะท่านผู้ชมใกล้แล้ว นี่
เนี่ยครับ
สามคู่นี้เด้อเฒ่าจะอย่าลืมเด้อ
เด่นเดินดีก้าวมาเชียร์พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะ
อืม
สามสำนัก
เขาหมดแต่ว่าบ่สามัคคีกันแม่นบ่เฒ่า
แม่นแยกกันไป
<laughs> มาบาดนี้งวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ อากาศหนาวเด้อค่ะท่านผู้ชมเย็นเนาะเฒ่า
แม่น
อากาศเย็นค่ะ
เอาพ่อลาดพร้าว สูตรที่หนึ่งได้ หกกับเจ็ดสูตรที่สองได้เก้ากับสองครับ
ค่ะ
เด่นเดินเก้ามาเชียร์ได้เจ็ดแปดเก้าเด่นเดินดีได้ศูนย์หนึ่งสองครับ เนี่ยครับชน
ชนยังนะเฒ่า ชนเก้าชนสองบ่
แมน
ชนเก้าชนสอง
ชนเจ็ด
ชนเจ็ด
ชนบ่หมด
ที่เหลือ
หก
หก
แปด
แปด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง
ที่เบิ่งนี่นี่ก็สิศูนย์เจ็ดเท่านั้นนะน้ำเชี่ย
ศูนย์เจ็ด
แม่น
พ่อคู่เดียว
ชอบส่วนตัวเนาะ
<laughs>
ครับ นี่แหละครับผมพิจารณาเบิ่ง
หรือว่า เอฟ ซี สิไปถาเก่ามาเชียร์มื้อนี้เพิ่นจะไปวัด
วัดหายโศกครับผม
วัดหายโศกเพิ่นไปล้วงไข่ เพิ่นได้หนึ่งหาแล้วก็นำเพิ่นล้วงสามโตเพิ่นได้
หนึ่งหาสี่
หนึ่งหาสี่บันแต่ว่าข้ามโค้งมาออกก่อนหนึ่งหาหาหนึ่งเห็นไหม
แม่น
ค่ะมื้อนี้สิพากันไป เอ่อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นอยากไป
ครับ
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียไปแล้วบัดพ่อใหญ่เพิ่นอยากไป ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นไปคำชะโนดเพิ่นได้สามเจ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะบัดเพิ่นก็ได้ว่าพาไปวัดอีกแน่วัดใดก็ได้เอา พาพระในบ้านไปโอ้ปีแรกเข้าห้องพาไปคักเนาะ
ครับ
ว่าแม่ใหญ่ปวดขาพาเข้าซื้อค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวในคลิปนี้เก็บเป็นข้อมูลครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอา ศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องบ่แม่นไอ
ค่ะ
ดี ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัดสบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชี่ยบ่มีโปรอะค่ะ น้ำเชี่ยก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นครีม สบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อน้ำเชี่ยก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชี่ย เอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชี่ย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่า ใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะ ก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราที่เถา
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่างยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผม
<laughs>
บำรุงด้วยเซรั่ม
ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมตัวนี้ก็มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่นลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับใช้ดีจริงกับไม่ใช่กับน้ำเชี่ยกับลองมาครับผม
ค่ะ ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ